คุณผู้ฟังคะ กรมปศุสัตว์ผนึกกำลังสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ พัฒนาการเลี้ยงสุกรของประเทศไทยค่ะ เรื่องนี้นะคะ นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์ให้การต้อนรับนายสุรชัยสุทธิธรรม นายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ร่วมหารือกันในประเด็นการพัฒนาการเลี้ยงสุกรของประเทศไทยในอนาคต และแนวทางการฟื้นฟูอาชีพผู้เลี้ยงสุกรรายเล็กและรายย่อยค่ะ โดยอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่ากรมปศุสัตว์และสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ได้หารือร่วมกันถึงแนวทางบูรณาการความร่วมมือในการแต่งตั้งคณะทำงานร่วมกัน ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา เพื่อกำหนดแนวทางฟื้นฟูอาชีพผู้เลี้ยงสุกรรายเล็กและรายย่อย การใช้ระบบประกันภัยเพื่อลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพ และรับทราบสภาพปัญหาการผลิตสุกรที่ต้องประสบกับภาวะต้นทุนอาหารสัตว์ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งข้อมูลรายงานความคืบหน้าการพัฒนาวัคซีน เอ เอส เอฟ ที่ขณะนี้อยู่ในระหว่างทดสอบค่ะ และร่วมรับทราบแนวทางการจัดทำแซนด์บ็อกซ์ของกรมปศุสัตว์ รวมถึงการจัดทำคู่มือการกลับเข้ามาเลี้ยงสุกรใหม่ของเกษตรกรให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลในการเลี้ยงมากขึ้นค่ะสำหรับ Pig Sandbox นะคะ ก็จะเป็นเขตพื้นที่ควบคุมพิเศษเพื่อนำร่องส่งเสริมฟื้นฟูการผลิต และควบคุมป้องกันโรคระบาดในสุกร ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญประกอบไปด้วยเขตพื้นที่นำร่องและพื้นที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ตลอดห่วงโซ่อุปทาน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สำหรับแนวทางการส่งเสริมและฟื้นฟูการเลี้ยงสุกรของเกษตรกรรายเล็กและเกษตรกรรายย่อย โดยต้องเป็นเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเหมาะสม โดยกรมปศุสัตว์และเครือข่ายผู้เลี้ยงสุกร สนับสนุนการปรับปรุงฟาร์มภายใต้ระบบป้องกันภัยทางชีวภาพของฟาร์มเลี้ยงสุกร สู่ระบบการป้องกันโรคและการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมค่ะ